สวัสดีค่ะ แม่ปอยนะคะ ตัวแทนพิณนารารายใหญ่ค่ะ วันนี้มี item ใหม่มาแนะนำให้สาวๆค่ะสำหรับแฟนคลับพิณนารานะคะ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ พิณนารา Jasmine Facial Rice นะคะ เป็นมาส์กหน้าสำหรับคุณสาวๆที่ต้องการดูแลหน้าหรือฟื้นฟูหน้าที่ เหมือนเหนื่อยล้ามาทั้งวัน หรือว่าต้องการจะสปาหน้าที่บ้าน อันนี้ใช้มาส์กหน้าง่ายๆที่บ้านนะคะ มีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติ หลักๆก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ น้ำมันรำข้าวแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นที่ผ่านกระบวนการปลูกแบบออร์แกนิก ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารอันตราย และที่สำคัญเรายังเติมไฮยาลูรอนเข้าไป ไฮยาลูรอนจะช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ ผิวหน้านะคะ เมื่อใช้แผ่นนี้จะชุ่มชื่นขึ้นทันทีหลังใช้นะคะ ในหนึ่งกล่องประกอบด้วยห้าซองด้วยกันนะคะหนึ่งซองใช้หนึ่งวัน สัปดาห์หนึ่งทำ สองถึงสาม ครั้งนะคะ อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ หนึ่งซองใช้หนึ่งวัน สัปดาห์หนึ่งทำสองครั้งนะคะ มีวิธีใช้บอกอยู่ เราฉีกแล้วก็เอามาแปะไว้บนหน้า พอแปะไว้บนหน้าเสร็จนะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นก็ดึงมาสก์ออก แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ ให้เราเอามือนวดหน้าเบาๆ เพื่อให้ตัวเซรั่มที่มันอยู่ในมาสก์เนี่ยฟื้นฟูเข้าไปได้เลยนะคะ มีอย.ถูกต้องนะคะ มีใบเลขจดแจ้งเรียบร้อย แล้วที่สำคัญมีตัว Certificate ของออร์แกนิกเรียบร้อยนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ หนึ่งซอง หกสิบเก้า บาท หนึ่งกล่อง ห้าซองนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาท สามกล่องส่งฟรีนะคะ เปิดบิลตัวแทนเริ่มต้นที่ สิบ กล่องไปเลย